เพราะเป็นเรื่องใหญ่นะครับเรื่องนายแพทย์สุภัทร หาสุวรรณกิจนะครับโอ้ภาพมันลกจอขอปรับนิดนึงแล้วกันนะครับสุภัทร หาสุวรรณกิจเนี่ยก็เป็นหมอที่โรงพยาบาลจะนะแล้วก็เป็นผอที่โรงพยาบาลสะบ้าย้อยนะครับแล้วก็ ก็เป็นหนึ่งในเพื่อนที่ผมรู้จักมาตั้งแต่สมัยเรียนนักศึกษาปริญญาตรีด้วยเหมือนกันนะครับเคยเป็นประธานชมรมแพทย์ชนบทแล้วก็เป็นคนที่มีการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลชุดที่ผ่านมาอย่างต่อเนื่องในยุคที่พลเอกประยุทธ์เป็นนายกนะครับแล้วก็วิจารณ์รัฐมนตรี สาธารณสุขคือคุณอนุทินอย่างต่อเนื่องนะครับ สุภัทรเนี่ยนะครับช่วงหลังรัฐประหารปีห้าเจ็ดก็จะถูกคนบางกลุ่มวิจารณ์ว่าเป็นสลิมนะครับเพราะว่าเขาต่อต้านกฎหมายนิรโทษกรรมนะครับ แต่ว่าหลังจากปีห้าเจ็ดเนี่ยนะครับเขาก็เป็นคนที่วิจารณ์พลเอกประยุทธ์อย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ มีการจัดตั้งรัฐบาล ปีหกสองนะครับก็วิจารณ์การทำงานของรัฐมนตรีสาธารณสุขภูมิใจไทยอย่างต่อเนื่องปรากฏว่าเขาก็ถูกสอบนะครับเป็นคนที่ตั้งใจทำงานนะครับคือจบจากจุฬาปุ๊บเนี่ยไปอยู่ที่จะนะเลยอ่ะมีมีคนจบหมอจุฬาไม่กี่คนหรอกครับจบปุ๊บไปอยู่จะนะเลยแล้วไม่ยอมออกจากพื้นที่เลยนะครับ ทั้งที่ถ้าเขาอยู่ในพื้นที่คือเขาอยู่ตรงนั้นเนี่ยมาผมว่าเกินสามสิบปีอ่ะ เขาสามารถขอย้ายเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลใหญ่ๆได้หมดเลยอ่ะ ไปได้ไกลเลยแต่เขาบอกเขาจะอยู่ที่เนี่ยจะนะ พื้นที่มันเป็นพื้นที่ไม่สงบมียิงกันเยอะผมเคยไปมีวันหนึ่งไปถึงยิงวันนั้นเลยครับยิงก่อนผมไปถึงประมาณครึ่งชั่วโมง แถวโรงพยาบาลจะนะวันนั้นผมก็จะไปหาสุภัทร เราโชคดีมากเลยบังเอิญมากเลยโทรไปแล้วเนี่ยติดต่อกันไม่ได้ ก็เลยไม่ได้ไปหา ถ้าไปเนี่ยไม่รู้จะโดนยิงไปด้วยหรือเปล่าเป็นวันที่นัดว่าจะไปหาอยู่พอดี นะครับแล้วผมเนี่ยเป็นคนนอกไปก็อาจจะเซ่อเซ่อซ่าดูแปลกๆตีๆขาวๆอาจจะโดนลูกหลงเป็นโดนเป็นคนโดนล็อกเป้าด้วยแน่นอนโชคดีที่วันนั้นโทรหาสุภัทรตามที่นัดแล้วดันไม่รับโทรศัพท์ผมผมเลยรอด นะแต่ว่าเขาก็ถูกตั้งกรรมการสอบตั้งแต่ยุคที่ พลเอกประยุทธ์เป็นนายกและคุณอนุทินเนี่ยเป็นรัฐมนตรีนะครับวันนี้เขาก็โพสต์ข้อความอย่างที่ถ้าท่านผู้ชมดูใน Facebook ผมก็จะเห็นนะครับหมอสุภัทรก็บอกว่าถึงจุดเปลี่ยนหลังผมสงบนิ่งเฝ้าถ้ำมาหลายเดือนนะครับขอบคุณรองปลัดพงษ์เกษมครับที่ดำเนินการแต่งตั้งกรรมการสอบสวนวินัยผมอีกชุดวันนี้ได้รับจดหมายลับที่คิดว่าคงจะไม่มีมาอีกแล้วนะครับเป็นคำสั่งสอบวินัยฉบับที่แปดหรือเก้าเป็นฉบับแรกหลังจากหมดยุคคุณอนุทิน เขายังเกรงใจคุณหมอชลน่านอยู่เขายังไม่ใช่คำว่าเป็นฉบับแรกในยุคหมอชลน่าน นะครับเขาใช้คำว่าฉบับแรก หลังหมดยุคคุณอนุทิน นะครับเป็นฉบับแรกหลังจากหมดยุคอนุทิน นะครับเขาบอกคำสั่งนี้ก็เป็นภาพความแค้นนะครับที่เขากล่าวว่าหมอหมอสุภัทรบอกว่าปลัดเนี่ยบุรีรัมย์คอนเน็กชั่นแค้นที่เขาได้มีการวิพากษ์วิจารณ์นโยบายกัญชานโยบายวัคซีนนะครับแล้วก็ โกรธนะครับคิดว่าบทบาทของหมอเนี่ยจะต้องอวยจะต้องมอบดอกไม้ให้รัฐมนตรีผ่านสื่ออย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นก็มีการดำเนินคดีแล้วก็มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวน ชุดที่แปดหรือชุดที่เก้าคือโดนสอบเยอะจนหมอจุ๊กขอโทษนะครับผมเผลอเรียกชื่อเล่น คือโดนสอบเยอะจนหมอสุภัทรเนี่ยจำไม่ได้ว่าตัวเองโดนสอบกี่กี่ครั้งแล้วก็บอกว่าอาจจะเป็นครั้งที่แปดหรือครั้งที่เก้านะครับ โดยเรื่องที่สอบก็คือมาจากการที่ได้มีการโพสต์ข้อความว่า มีการวิพากษ์วิจารณ์นโยบายรัฐบาลเกี่ยวกับยาฟาวิฟิลาเรียและยาอื่นๆว่าขาดแคลนอย่างหนัก นะครับเอ๊ะยาฟาวิตอนที่มาใหม่ๆก็ขาดแคลนจริงๆไม่ใช่เหรอครับ ตอนแรกคนก็แย่งกันแล้วทำไมหมอพูดแล้วหมอผิดนะครับ แล้วก็บอกมีความผิดในการโพสต์ชมรมแพทย์ชนบทบอกว่ากระทรวงสาธารณสุขแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการไม่เป็นธรรม นโยบายกัญชาหลอกลวงประชาชนเป็นนโยบายเกินจริงไร้การควบคุม เอาการวิจารณ์นโยบายกัญชามันก็วิจารณ์กันทั่วนะครับทำไมหมอสุภัทรต้องโดนลงโทษนะครับ อ บอกว่าพอชมรมแพทย์ชนบทวิจารณ์นโยบายกัญชาว่าขาดการควบคุมทำให้ประชาชนเข้าใจผิดต่อการดำเนินงานของรัฐบาลไอ้ตกลงตอนนี้นโยบายกัญชามันได้รับการควบคุมแล้วเหรอครับ แล้วก็บอกอีกนะครับว่าหมอสุภัทรไปออกรายการสุมหัวคิด สุมหัวคิด เรื่องเปิดกัญชาเสรี นะครับ รับไม่ได้กับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ เอ้า ปีหกห้าโอ้โหนี่เล่นไปถึงปีหกห้านี่ปีหกหกแล้วนะครับบอกว่าหมอสุภัทรตอนตอนปีหกห้า แปดพฤศจิกายนให้สัมภาษณ์ว่ารับไม่ได้กับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เพราะเป็นรัฐบาลที่มาจากการรัฐประหารแปดปีไม่สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรควรคืนอำนาจให้กับประชาชนอย่างรวดเร็วเอ้า แล้วประชาชนไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์แล้วจะต้องถูกลงโทษนะครับ แล้วพลเอกประยุทธ์เองก็ไม่ได้เป็นนายกแล้วแล้วจะมาลงโทษหมอสุภัทรโอ้โหอันนี้ไม่เหมาะนะครับ เรื่องนี้ คุณหมอชลน่านพรรคเพื่อไทยต้องหยุดนะครับเพราะว่าถ้ามีเนี่ยเพื่อไทยจะเสียหายนะครับแล้วกลายเป็นว่าในยุคประยุทธ์หรือว่าในยุคหมอชลน่านนะครับ การเอาผิดมันไม่ต่างกันเลยไม่ได้นะครับคุณหมอชลน่านเนี่ยเป็นรัฐมนตรีคนใหม่จะต้องสื่อสารให้เห็นว่าเรื่องต่างๆที่เคยอยู่ในยุคคุณอนุทินเนี่ยพอถึงยุคหมอชลน่านเนี่ยมันต้องจบนะครับอย่าไปสร้างบรรยากาศว่าเรื่องของการลงโทษหมอที่วิจารณ์รัฐบาลเนี่ยในยุคคุณอนุทินเป็นยังไงยุคหมอชลน่านเป็นแบบนั้นอย่าสร้าง เพราะตอนนี้คุณอนุทินเขาไม่ได้เป็นรัฐมนตรีแล้วนะครับถ้ามีเรื่องขึ้นมาเนี่ยคนที่เสียคือคุณหมอชลน่านและพรรคเพื่อไทย นะครับเรื่องนั้นหมอจะเสียเองเพราะฉะนั้นหมอชลน่านจะทำเรื่องสามสิบบาท plus เนี่ยนะครับหมอจุกหมอสุภัทรเนี่ยเขาก็ทำเรื่องนี้ด้วยเนี่ย เอาเขามาเป็นแนวร่วมในการทำเรื่องสามสิบบาท plus ดีกว่านะครับอย่าไปสร้างความเป็นศัตรูกันเลยเพราะว่า หมอสุภัทรเขาวิจารณ์ รัฐมนตรีสาธารณสุขคนที่แล้วคือคุณอนุทิน ซึ่งตอนนี้ก็ไม่ได้คุมกระทรวงแล้ว นะครับแล้วคำสั่งสอบจะมาเกิดขึ้นในยุคหมอชลน่านเนี่ยคนที่จะโดนด่าคือหมอชลน่านไม่ใช่คุณอนุทิน เรื่องนี้คุณอนุทินเนี่ย ไม่เสียหายแต่หมอชลน่านตอนนี้นะครับเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุข นะครับถ้าปล่อยให้คำสั่งนี้มันยังมีการตั้งกรรมการสอบหมอสุภัทรอยู่เนี่ยนะครับ หมอชลน่านจะเสียหายเอง หมอชลน่านจะเป็นคนเสียหายเองมากกว่านะครับเพราะฉะนั้น ขออนุญาตแนะนำนะครับว่าหมอชลน่านไปบอกปลัด ว่าคำสั่งที่จะลงโทษหมอสุภัทรเรื่องใหม่เนี่ยนะครับต้องหยุด เพราะคุณอนุทินไม่ได้คุมแล้วไม่ได้คุมสาธารณสุขแล้วนะครับแล้วก็ หมอชลน่านเป็นคนคุมหมอชลน่านต้องไปบอกปลัดนะครับว่าเรื่องนี้ต้องหยุดแล้วแล้วถ้าให้ดีเนี่ยก็ยกเลิกเรื่องการสอบในอดีตไปให้หมดด้วย นะครับเพราะสิ่งที่หมอสุภัทรพูดเนี่ยก็เหมือนที่พรรคเพื่อไทยและหมอชลน่านพูดนะครับ ว่าการบริหารวัคซีนมีปัญหานะครับการบริหารยาฟาวิมีปัญหาแล้วหมอสุภัทรในวันนั้นเขาพูดตรงกับหมอชลน่านในวันที่เป็นฝ่ายค้านและเพื่อไทย แล้วตอนนี้เพื่อไทยเป็นรัฐบาลหมอชลน่านคุมสาธารณสุข หมอสุภัทรพูดเหมือนหมอชลน่านทุกเรื่องแล้วถ้าเขาถูกลงโทษเนี่ยมันอธิบายยากเหมือนกันนะครับ ถ้าบอกว่าหมอสุภัทรผิดเอาแล้วทำไมหมอชลน่านพูดแบบเดียวกันแล้วถูกอ่ะ เอาถ้าหมอสุภัทรผิดแล้วกระทรวงจะลงโทษแล้วทำไมพรรคเพื่อไทยกับหมอชลน่านพูดแบบเดียวกับหมอสุภัทรแต่ได้เป็นรัฐมนตรีอ่ะ มันจะกลายเป็นการถูกโจมตีว่านี่มันคือการกลั่นแกล้งข้าราชการนะครับ หมอสุภัทรไม่ได้พูดอะไรที่ต่างกับพรรคเพื่อไทยหรือหมอชลน่านพูดตอนเป็นฝ่ายค้านเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลและหมอชลน่านเป็นฝ่ายฝ่ายรัฐบาลเนี่ยอย่าลงโทษเขาแบบที่พลเอกประยุทธ์และ พรรคภูมิใจไทยหรือคุณอนุทินหรือว่าปลัดในยุคคุณอนุทินทำอย่าให้เกิดบรรยากาศแบบนี้ในยุคของคุณหมอชลน่านนะครับฝากเอาไว้นะครับ อ่ะนี่แหละครับสำหรับท่านผู้ชมที่ ติดตามความเห็นกันก็ วันนี้ก็เป็นข่าวที่อยากจะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะครับเป็น เอ่อเรื่องสุดท้ายของวันนะครับ หลายท่าน นานาบอกว่าให้เปิดสายวันนี้อาจจะขออนุญาตไม่เปิดสายนะครับเพราะว่าบ่ายสามโมงแล้วแล้วเดี๋ยวติดภารกิจจะต้องเดินทางไปที่มติชนซึ่งผมเป็นคนไม่มีรถนะครับช่วงนี้รอรถมันนานนะครับผมกลัวไปไม่ทันถ้าเป็นวันอื่นผมเปิดสายแล้วคุยยาวบางทีก็เห็นว่าบ่ายสามผมก็คุยถึงบ่ายสามโมงครึ่งนะครับแต่ว่าวันนี้ผมกลัวไปไม่ทัน นะครับดังนั้นก็ขออนุญาตไม่เปิดสายนะครับแล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าวันนี้เนี่ยนะครับ Extra View ตอนเย็นก็จะไม่มีนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะไป ออกรายการที่มติชนนะครับเพราะฉะนั้นก็วันนี้ก็จะไม่มี Extra View นะครับแต่ว่าวันเสาร์และอาทิตย์เนี่ย SiroteTalk หนึ่งทุ่มมาเหมือนเดิม อย่างแน่นอนนะครับวันนี้ก็ฝากทุกท่านนะครับอย่างที่บอกกันนะครับช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์ช่วยติด แฮชแท็ก นะครับตาสว่างกว่าติด แฮชแท็ก SiroteTalk นะครับแล้วก็ ติด แฮชแท็ก นะครับ มีเบอร์แปลกๆโทรมาอีกแล้วช่วงนี้มีเบอร์แปลกๆชอบโทรมาเยอะ ไม่ใช่ call center ด้วยนะฮะ แล้วก็ติด แฮชแท็ก เอ่อ ครบแล้วมั้งตาสว่างกว่า SiroteTalk Extra View นะครับ อ้าวคุณเต้ไม่เอาไม่เอาคุณเต้อันนี้ความเห็นเริ่มรุนแรงคุณเต้ไม่เอาแล้วนะอย่างนี้เดี๋ยวโดนแจ้งความได้คุณเต้ไม่เอา ไม่ดีนะครับอย่างนี้ อ่ะนะครับอาจารย์คราวหน้าต้อง slow mode เท่านั้นโอเคครับเดี๋ยวคราวหน้าปรับระบบแสดงความเห็นเป็น slow mode นะครับได้ครับขอบคุณมากที่แนะนำมาดีเหมือนกันครับมันจะได้ช้าลงหน่อยนึงไม่งั้นความเห็นแบบร้อนแรงกันเรื่อยๆนะครับมันไม่ดีนะฮะ เราก็อยากให้ทุกคนได้แสดงความเห็นเต็มที่ไม่ใช่หรอคือคุณเต้เนี่ยด่าผมไม่เป็นไรหรอกครับแต่ว่าความเห็นเชิงรุนแรงมันไม่ดีนะครับแล้วก็ ไม่น่ารักนะครับเดี๋ยวเกิดคนเขาไปตามว่าใครเป็นใครมันยิ่งยุ่งอีกไม่ดีหรอกนะครับแสดงความเห็นแบบปกติดีกว่านะครับ อ่ะนะครับก็ขออนุญาตนะครับขอบคุณท่านผู้ชมที่ สนับสนุนการทำงานของผมมาอย่างต่อเนื่องนะครับใน ช่อง SiroteTalk นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่สมัครเป็นสมาชิกวันนี้นะครับขออนุญาตอ่านชื่อผู้สนับสนุนวันนี้นิดนึงแล้วกันนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ แต่อาจจะอ่านได้ไม่ครบนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องเดินทางเดี๋ยวมันจะไม่ทันนะฮะ แป๊บหนึ่งนะครับ เอ๊ะเนี่ยพอจะเร่งเนี่ยมันจะหาอะไรไม่เจอเยอะไปหมดเลยเนี่ย เนี่ยพอผมจะเร่งแล้วผมจะหาปุ่มนั้นปุ่มนี้ไม่เจอผมจะตกใจแล้วมันจะงงนะครับ ขอขอบคุณท่านที่สมัครเป็นสมาชิกวันนี้นะครับคุณรันรันคุณรินรินคุณมดท่านะครับ คุณบอมนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านที่สนับสนุน คิว อาร์ Code วันนี้นะครับคุณ เอ่อ เอ่อเอ๊ะทำไมเน็ตผมช้าอีกแล้วเนี่ยโอ้ผมไปกดปุ่มเป็นโหมดเครื่องบินอีกโอ้มีหน้าวันนี้ไม่เห็นอะไรเลยโถ่เอ้ย โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้อาจจะยังไม่ขอบคุณท่านที่สนับสนุนแล้วกันนะครับเพราะว่าไปตั้งโทรศัพท์เองเป็นโหมดเครื่องบินแล้วก็อะไรไม่รู้ช้าไปหมดเลยวันนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับจบการไลฟ์วันนี้แต่เพียงเท่านี้ก่อนย้ำอีกครั้งนึงว่าวันนี้ตอนเย็นไม่มีนะครับไปเจอกันที่ท่องมติชนนะครับแล้วก็ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับห้านาทีนานไป หนึ่งถึงสอง นาทีดีกว่า อ่าไม่เป็นไรนะครับตอนนี้มันแชทกันรายการใกล้จบแล้วด้วยนะครับมีท่านหนึ่งบอกให้ช้าแบบดีเลยผมก็เลยกดไปห้านาทีเลยงั้นเดี๋ยวแก้เป็น หนึ่งถึงสอง นาทีเดี๋ยวคราวหน้าค่อยแก้นะครับเดี๋ยวคราวหน้าค่อยแก้เพราะวันนี้ก็ก็ใกล้จบลงแล้วนะครับ ห้า ห้านาทีสิบนาทีไม่รู้ไงก็พอบอกให้แก้ให้ให้ให้ช้าผมก็เลยช้าตามที่บอกเลยครับ อ่ะเดี๋ยวขออ่านผลโพลวันนี้นิดนึงแล้วกันนะครับวันนี้เราก็ทำโพลกันค่อนข้างช้าทำโพลกันประมาณสามสิบนาทีถามว่าเหมาะสมหรือไม่ที่รัฐบาลจะเชิญคุณวิษณุมาร่วมยกร่างรัฐธรรมนูญนะครับผลคำตอบของท่านผู้ชมรายการตาสว่างกว่าวันนี้ไม่เหมาะสมเลย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่บอกว่าเหมาะสมมากเพราะมีความรู้เนี่ยมีอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นนี่ก็คือเสียงของประชาชนจากตาสว่างกว่า YouTube ช่อง SiroteTalk นะครับผู้ตอบคำถามวันนี้ในระยะเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงก็ สามพันสองร้อยหกสิบแปด โหวตบอกว่าไม่เหมาะสมเลย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เหมาะสมมากเพราะมีความรู้ ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะครับทุกท่านที่ดูอยู่นะครับสามารถจะสนับสนุนได้ด้วยการข้อที่หนึ่งคือกดไลค์นะครับข้อที่สองคือกดแชร์ข้อที่สามคือถ้าดูทางเพจศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ก็สมัครสมาชิกเพจหรือว่าส่งดาวสนับสนุนนะครับแล้วก็ ถ้าดูทาง YouTube ช่อง SiroteTalk นะครับก็สมัครสมาชิกรายเดือนนะครับรูปแบบต่างๆได้นะครับหรือว่าถ้าดูหลังรายการจบก็กดปุ่มขอบคุณและสนับสนุนย้อนหลังได้รวมทั้งสแกน คิว อาร์ Code หรือ ธนาคารกสิกรไทยนะครับเลขบัญชี ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หก แปด สามารถสนับสนุนได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่ติดตามกันวันนี้ดูเหมือนไม่ค่อยมีอะไรผิดด้วยนะครับภูมิใจในตัวเองเหมือนกันแล้วมาลุ้นกันนะครับว่าเราจะมีผู้ติดตามครบ สองแสน เอ้ยไม่ใช่ครบ สองแสน มาผิดตอนจบอีกแล้วนะครับในสิ้นเดือนนี้เราจะมีผู้ติดตามครบ สามแสน หรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าครบเราก็จะมีการคุยกันว่าจะจัดกิจกรรมเจอกันสักครั้งดีไหมตอนนี้ก็วันนี้น่าจะเป็นวันที่มีผู้ติดตามครบ สองแสนห้าหมื่น ตอนนี้ก็อยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพันสามร้อยหกสิบหก นะครับภายในคืนนี้ก็น่าจะทะลุ สองแสนห้าหมื่น ได้ขอบคุณทุกท่านมากๆสำหรับการติดตามนะครับแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันอีกในเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ เออวันนี้ไม่ลืมผลโพลด้วยนะฮะสุดยอด ภูมิใจ